สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะคะ ต้นสูงๆใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ว่าต้นพันธุ์ที่เราขุดไปนะคะ แทงหน่อขึ้นมาใหม่ กอนี้ก็ได้ประมาณ30กว่านะคะ30กว่าต้น เดี๋ยวพามาดูกอนี้ค่ะ หน่อใหม่ที่เขาแทงขึ้นมานะคะ สวยเลย หน่อใหญ่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ยังมีหน่อที่กำลังแทงขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ใหญ่เช่นกันนะคะ เพราะว่า ดูจากช่วงยอดแล้วก็ใหญ่แล้ว ไผ่บงหวานท่านหน่อสดค่ะ ชุดนี้ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือสามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ